สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไอนะคะ วันนี้นะคะไอมีรถคันนี้ค่ะ สีดำนะคะ เป็นรุ่น CRV ของแบรนด์ Honda นะคะคันนี้เป็นเครื่อง 2.0 เป็นเบนซินนะคะ ตัว S นะคะ เกียร์ออโต้นะ ท่านไหนกำลังหารุ่นนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวชมคลิปนี้กันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะได้ตัวไฟหน้านะคะ เป็นแบบ Full LED นะคะ พร้อมไฟ Daytime แบบนี้นะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมสเกิร์ตรอบคันค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะ จะตกแต่งด้วยวัสดุสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นโครเมียมนั่นเอง ด้านล่างไฟตัดหมอกก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ตัวรถนะคะ ตัวงานสีของตัวรถยังเนียบอยู่นะคะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะสำหรับรถการใช้งานนะ ท่านไหนกำลังหาอยู่นะคะ คันนี้เลยล้อนะคะจะเป็นล้ออัลลอยขนาดขอบล้ออยู่ที่ 17 นะคะ ตัวสเกิร์ตนะคะจะเป็นสีดำนะคะอ๋อเป็นสีเทาดำค่ะ จะตัดกับสีดำตัวรถแบบนี้เลย ท่านไหนนะคะที่ชอบรถสไตล์นี้นะคะโฉมรุ่นนี้นะคะ ลองให้คันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหรือหนึ่งตัวเลือกได้เลยนะ นี่ค่ะ ตัวเบาะนะคะ ภายในจะเป็นเบจนะคะ แบบนี้เลย มันจะไม่ใช่เบจแบบ มันจะเป็นเบจเทาๆหน่อยๆเนาะเนี่ยค่ะ เบาะเป็นปรับไฟฟ้าได้นะคะนี่เลย ตัวหน้าคอนโซลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ขอโทษค่ะ แอร์มือหมุนค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นระบบฟังก์ชันวิทยุ FM AM นะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นระบบแจ้งเตือนต่างๆค่ะของตัวรถ อันนี้ก็เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ชมกันค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะ เขาก็จะแจ้งเตือนว่าน้ำมันวิ่งได้กี่โลอะไรกี่โลอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีmultifunction บนพวงมาลัยนะคะ มี cruise control ให้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้มาอยู่ที่ 121,000นะคะนี่เลย ท่านไหนนะคะที่กำลังหารุ่นนี้อยู่นะคะ ลองให้อีกคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่เลย อันนี้ก็เบาะสามารถพับมาแบบนี้ได้นะ ก็คือมันพับเบาะได้นั่นเอง อันนี้ก็คือสามารถเอากลับมาเหมือนเดิมได้เลยแบบนี้ค่ะ ตัวเบาะคือเขาสามารถพับด้านหลังได้เพราะรถมันเป็น 5 ประตูนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ นี่เลย ตัวโครงสร้างเดิมนะคะ สเปคโรงงานอยู่เลยค่ะคันนี้ ท่านไหนนะคะที่หารถไว้ใช้งานนะคะ ไมล์ไม่เยอะนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ เจ้าของดูแลเองแบบนี้นะคะ จัดไปเลยค่ะ ไฟท้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นของสไตล์ CRV นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมแบบนี้ นี่เลย ด้านล่างก็จะมีสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตจะเป็นสีดำเทาเนาะ แล้วก็ตัดด้วยสีเงินแบบนี้ค่ะ ท่านไหนนะคะที่กำลังหารุ่นนี้อยู่นะคะ โทรเข้ามาหาไอได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0877165714 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ ภายในของรุ่น CRV ด้านหลังเขาจะกว้างนะ กว้างมากๆเลย คือถ้าท่านไหนนะคะ มีสัมภาระเยอะนะคะ ต้องการแบบวางพื้นที่จุของเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ตอบโจทย์มากเลยนะคะ แล้วที่สำคัญตัวเบาะพับแยก 40-60 ได้ด้วย พอพับแล้วมันจะเรียบเลยนะ นี่ค่ะ พอมองจากมุมมองนี้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ให้ดูนะคะ น็อตเขาจะอยู่ด้านข้างแทนนะคะรุ่นนี้ โช้คนะคะ มาร์คเดิมไป ท่านไหนนะคะที่กำลังหารถบ้านนะคะ ไว้ใช้งานสีดำนะคะ เป็นเครื่อง 2.0 คันนี้นะคะ อยากให้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าสนใจเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน อีกฝั่งหนึ่งเนาะนี่ค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะคันนี้ ตัวเบาะหนังนะคะ ยังตึงยังแน่นอยู่นะยังตึงยังแน่นนะคะนี่ค่ะ ด้านข้างเขาตกแต่งประมาณนี้เลย มีที่ล็อกเด็กให้นะ คันนี้เป็นปุ่ม push start นะคะเบาะฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะคะ จะเป็นปรับ manual ค่ะ ตัวเบาะนะคะ ยังสวยยังงามอยู่เลยค่ะนี่เลย เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านอยู่นะคะสำหรับรถที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานเนาะท่านไหนนะคะ สนใจนัดหมายดูรถสามารถติดต่อหาไอได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0877165714 เบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ นี้เลยให้ดูไปนะคะ ท่านไหนนะคะที่ต้องการหารถเดิมๆโครงสร้างเดิมสเปคโรงงานนะคะ คันนี้ได้นะคะให้ดูเลย มาร์คเดิม เครื่องยนต์เดิมนะคะรถสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ตามปกตินะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ไม่เคยยกเครื่อง ไม่เคยตัดต่อนะคะ ท่านไหนนะคะที่กำลังหารุ่นนี้อยู่สามารถติดต่อหาไอได้เลยนะคะ ถ้ายังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ